สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำผัดกะเพราไข่เจียวกันครับ ก่อนอื่นเราก็มาดูส่วนผสมทั้งหมดกันเลยนะครับ วันนี้มันก็จะมีเป็นไข่ไก่ครับ วันนี้ผมใช้ทั้งหมด 5 ฟองเลยนะครับ พริกกระเทียมโขลกหยาบๆครับ ใบกะเพรา เสร็จแล้วเราจะปรุงรสด้วยซอสปรุงรสฝาเขียว ซอสหอยนางรม น้ำตาลทราย แล้วก็พริกไทยป่นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยครับ ก่อนอื่นก็ไข่ไก่ครับ ตอกใส่ชามผสมเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ปรุงรสครับ ใช้เป็นซอสฝาเขียวหรือน้ำปลาก็ได้ครับ ปรุงเล็กน้อยพอนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีในส่วนของซอสกะเพราด้วย ในรสจะจัดเกิน พริกไทยป่นครับตามความชอบเลย แล้วก็หยอดน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยครับ ตีผสมให้เข้ากันดีเลยครับ ทำเหมือนไข่เจียวปกติเลยนะครับ ตอนนี้ก็ใช้ได้แล้วครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยครับ ก่อนอื่นก็เปิดเตาตั้งกระทะน้ำมันให้ร้อนก่อนเลยครับ พอกระทะน้ำมันเริ่มที่จะร้อนครับ ก็ไข่ลงไปเจียวได้เลยครับ ขั้นตอนนี้ก็เจียวเหมือนไข่เจียวปกติได้เลยครับ ใครชอบแบบฟูกรอบหรือว่าจะหนานุ่มนี่ปรับได้เลยครับ ตามความชอบเลย ผมก็เจียวธรรมดาบ้านๆนี่แหละครับ อร่อยที่สุดแล้ว เจียวให้ไข่ด้านแรกเริ่มออกสีเหลืองดีก่อนเลยนะครับ พอเหลืองแล้วก็พลิกกลับหน้าได้เลยครับ อย่างเมนูนี้ครับจะเป็นเมนูที่ผมชอบทำทานบ่อยๆครับ เพราะว่าเป็นเมนูไข่เจียวที่ทานอร่อยและไม่มีเบื่อเลยครับ ดัดแปลงนิดหน่อยก็ได้ไข่เจียวที่รสชาติจัดจ้านอร่อยเลยครับ ไข่เราเจียวจำนวนมากนี่ไม่ต้องกลัวนะครับถ้าเกิดมันเละอย่างเงี้ย เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องตัดแบ่งอยู่แล้วครับ เจียวให้เขาสุกหอมก็พอครับ ทำง่ายๆเลยครับ ดูดิไข่เจียวฟูๆให้เห็นก็หิวแล้วครับ เนี่ยครับ พอไข่เจียวเราเริ่มออกสีเหลืองครับ เร่งไฟแรงขึ้นมาเลยนะครับ เร่งไฟไล่เอาน้ำมันออกเลย พลิกกลับหน้าอีกรอบก็ได้ครับ สิ เจียวแบบเหลืองๆกรอบๆครับ ไข่เจียวสุกดีแล้วก็ใช้ได้ครับ อันนี้ก็ให้เราเทน้ำมันออกก่อนเลยนะครับ น้ำมันส่วนเกินตัวนี้เราไม่ได้ใช้ รีดเอาน้ำมันออกมาเลยครับ นี่ครับ เสร็จแล้วก็ให้เรา ตัดแบ่งไข่เจียวครับ ให้เป็นชิ้นขนาดที่เราต้องการเลยครับ เล็กใหญ่แค่ไหนก็ได้ครับ ตามความชอบเลย ผมก็ตัดให้ดูชิ้นใหญ่นิดนึงครับ จะได้ดูน่ารับประทานไม่เละไปหมดนะ นะครับ เสร็จแล้วก็ พักไว้ก่อนครับ ตักพักรอไว้ก่อนเลยนะ แล้วก็เปิดเตาอีกครั้งนึงครับ ใช้ไฟกลางค่อนไปอ่อนพอนะ น้ำมันเล็กน้อยครับ กะให้แค่พอผัดพริกกระเทียมได้ก็พอครับ ตามด้วยพริกกระเทียมที่เราโขลกไว้หยาบๆครับ ปริมาณของพริกนี้ตามความชอบเลยนะ เผ็ดมากน้อยแค่ไหนครับ ผัดพริกกระเทียมให้ออกกลิ่นหอมดีเลยนะครับ เรียกว่าเป็นเมนูกะเพราง่ายๆครับแต่ว่ารสชาติอร่อยแล้วก็ต้นทุนไม่สูงเลยครับอยากรับประทานเมื่อไหร่ก็แค่หยิบไข่ออกมาจากตู้เย็นก็ผัดกะเพรารับประทานได้เลยครับแล้วผัดพริกกับกระเทียมกับน้ำมันร้อนๆนี่ก่อนนะครับให้พริกเขาออกกลิ่นหอมดีก่อนนะจะเป็นเทคนิคครับทำให้ผัดกะเพราของเราอ่ะหอมอร่อยมากยิ่งขึ้นเลยครับ เนี่ยครับพริกกระเทียมเราเริ่มออกกลิ่นหอมดีก็ใช้ได้แล้วครับปรุงรสชาติต่อเลยนะลดไฟลงก่อนครับเดี๋ยวไหม้ ก็ซอสหอยนางรมครับ ซอสปรุงรสครับใครจะใช้เป็นน้ำปลาก็ได้นะครับ แล้วก็ตัดรสด้วยน้ำตาลทรายครับเล็กน้อยอันนี้ถ้าเกิดใครชอบแบบผงปรุงรสหรือว่าจะใช้เป็นน้ำปลาก็ได้ครับปรับเปลี่ยนได้เลยนะครับแต่ว่ารสชาติแนะนำว่าเราอย่าปรุงให้รสเข้มเกินไปนะครับทานกับไข่ก็จะได้ไม่รสจัดเกินไป ผัดซอสตัวนี้กับน้ำมันแล้วก็ไฟร้อนๆสักครู่ครับให้ตัวซอสเขาออกกลิ่นหอมดีนะครับเร่งไฟกลางค่อนไปแรงขึ้นมาได้เลยครับ เสร็จแล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปครับพอประมาณ อย่างเมนูนี้เราจะต้องทำให้น้ำขลุกขลิกขลุกขลิกหน่อยนะครับเพื่อให้เขาเคลือบกับไข่ให้ทั่วครับ แล้วก็อย่าปรุงรสชาติจัดเกินไปครับเพราะว่าไข่เจียวเขาจะดูดน้ำดีนะเดี๋ยวน้ำซอสเข้าไปในไข่เจียวเยอะเกินก็จะรสจัดเกินครับเดี๋ยวไม่อร่อย พอทุกอย่างละลายเข้ากันดีครับลองชิมรสชาติดูนะ หอมมากครับรสอ่อนไปนิดหนึ่งผมเพิ่มน้ำ ตัวซอสปรุงรสอีกนิดนึงครับ อันนี้ก็โอเคละ พอรสชาติได้ที่ครับเปิดไฟแรงขึ้นมาเลยครับแล้วก็ไข่เจียวที่เราหั่นเตรียมไว้ครับใส่ลงไปเลยตามด้วยใบกะเพราเลยครับใบกะเพรานี้ปริมาณมากน้อยตามความชอบไปนะใส่มากหอมมากครับ ผัดไฟแรงอีกครู่เดียวครับ หอมเลย น้ำน้อยไปนิดครับหยอดน้ำเพิ่มอีกหน่อย เท่านี้แหละครับเสร็จเรียบร้อยแล้วปิดเตาได้เลยครับ ผัดกะเพราไข่เจียวของเราครับ ไข่เจียวฟูๆนุ่มๆครับ เคล้ากับซอสกะเพราที่เราผัดใหม่ๆหอมๆเนี่ยอร่อยฟินเติมข้าวไม่รู้จักอิ่มแน่นอนครับ ก็ลองนำไปทำตามกันดูนะครับเป็นอีกหนึ่งเมนูไข่ที่ทำได้ง่ายรสชาติจัดจ้านอร่อยถูกใจแน่นอนครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ